สวัสดีครับ สวัสดีผู้เข้าร่วมกิจกรรมอบรมโรงเรียนเบาหวานวิทยา เนื้อหาของคลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการของผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ป่วยความดันโลหิตสูงครับ ผู้ป่วยเบาหวานจะต้องมีการควบคุมอาหาร ซึ่งการควบคุมอาหารนั้นไม่ใช่การงดหรือลดอาหารอย่างใด แต่ต้องเลือกกินอาหารให้ครบทุกหมู่ กินให้หลากหลาย และต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม อาหารที่ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม ต้องได้รับสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบ โปรตีน ร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ และไขมัน ร้อยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ความหมายของอาหารและโภชนาการ อาหารคือสิ่งที่กินเข้าไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ให้พลังงานแก่ร่างกาย ไม่ก่อให้เกิดโทษแก่ร่างกาย ทำให้ภาวะโภชนาการดี สารอาหารคือสารเคมีที่ประกอบอยู่ในอาหาร ให้คุณค่าต่อร่างกายในด้านต่างๆ ซึ่งได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามินแร่ธาตุ และน้ำ อาหารหลักห้าหมู่ประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่ง เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง และผลิตภัณฑ์ อาหารหลักหมู่นี้ให้สารอาหารโปรตีนเป็นส่วนใหญ่ รวมทั้งวิตามินและแร่ธาตุ ซึ่งมีหน้าที่หลักในการทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ โดยการสร้างเซลล์กล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อ กระดูก ฮอร์โมน และเอนไซม์ หมู่ที่สอง ข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาล อาหารหมู่นี้ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีหน้าที่หลักในการให้พลังงานแก่ร่างกาย ถ้ารับประทานอาหารจำพวกนี้ในปริมาณที่มากเกินความต้องการของร่างกาย สารอาหารคาร์โบไฮเดรตจะถูกเปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบของไขมัน และสะสมในร่างกาย หมู่ที่สาม ผักต่างๆ หมู่ที่สี่ ผลไม้ต่างๆ ผักและผลไม้เป็นแหล่งของสารอาหารจำพวกวิตามินและแร่ธาตุ มีหน้าที่หลักในการช่วยชะลอความเสี่ยงของร่างกาย หมู่ที่ห้า ไขมันต่างๆ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารไขมัน ซึ่งมีหน้าที่หลักในการให้พลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จะเห็นได้ว่าในอาหารแต่ละชนิดจะมีสารอาหารในปริมาณที่แตกต่างกันไป และไม่มีสารอาหารชนิดใดชนิดเดียวที่จะให้สารอาหารครบทั้งหมด ดังนั้นเราจึงต้องกินอาหารให้หลากหลายชนิดในแต่ละมื้อ โภชนบัญญัติ เก้า ประการ เป็นข้อปฏิบัติการบริโภคอาหาร เพื่อสุขภาพที่ดี เก้า ประการ โดยปฏิบัติตามแนวทางดังนี้ หนึ่ง กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักตัว สอง กินข้าวเป็นอาหารสลับกับอาหารประเภทแป้งบางมื้อ สาม กินพืชผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำ สี่ กินปลา กินเนื้อไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย หก กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัด แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ อาหารแลกเปลี่ยนสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เป็นการจัดกลุ่มอาหารโดยยึดปริมาณคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันเป็นหลัก โดยที่อาหารในแต่ละหมวดจะให้พลังงานและสารอาหารดังกล่าวในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน จึงสามารถนำอาหารในหมวดเดียวกันมาแลกเปลี่ยนกันได้ รายการอาหารแลกเปลี่ยนมีประโยชน์อย่างไร เพื่อสามารถเลือกกินได้หลากหลาย ครบหมวดหมู่ เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย และเหมาะสมกับโรคที่เป็น ทำให้ไม่เบื่อและไม่ต้องกินอาหารจำเจ เพราะสามารถแลกเปลี่ยนกินอาหารชนิดต่างๆ ที่อยู่ในหมวดเดียวกันทดแทนกันได้ โดยหมวดอาหารแลกเปลี่ยนจะแบ่งออกเป็น หก หมวด หมวดที่ หนึ่ง ข้าวและแป้ง หมวดที่ สอง เนื้อสัตว์ หมวดที่ สาม ผัก หมวดที่ สี่ ผลไม้ หมวดที่ ห้า ไขมัน และหมวดที่ หก นม โดยในแต่ละหมวดจะประกอบไปด้วยอาหารประเภทเดียวกัน และมีคุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกัน ในการแลกเปลี่ยนชนิดอาหารจะแลกเปลี่ยนในหมวดเดียวกันเท่านั้น เพื่อให้คุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกัน หมวดข้าว แป้ง ขนมปัง หนึ่งส่วนให้คาร์โบไฮเดรต สิบห้ากรัม โปรตีน สาม กรัม ไขมัน ศูนย์ถึงหนึ่ง กรัม และให้พลังงาน แปดสิบ กิโลแคลอรี่ จะประกอบด้วยข้าวสวย หนึ่ง ทัพพี ข้าวเหนียว หนึ่งต่อสอง ทัพพี ข้าวต้ม สอง ทัพพี ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ บะหมี่ หรือธัญพืชต่างๆ หนึ่ง ทัพพี ขนมปัง หนึ่ง แผ่น ข้าวโพด หนึ่งต่อสอง ฝัก และแครกเกอร์ หก แผ่นเล็ก หมวดเนื้อสัตว์ อาหารในหมวดนี้ปริมาณ หนึ่ง ส่วน คือเนื้อสัตว์สุกที่มีน้ำหนักสุก สามสิบ กรัม หรือเนื้อสัตว์ที่มีน้ำหนักดิบ สี่สิบ กรัม แบ่งออกเป็น สาม ประเภท คือ ประเภทที่ หนึ่ง เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันหรือไขมันต่ำ ให้คาร์โบไฮเดรต ศูนย์ กรัม โปรตีน เจ็ด กรัม ไขมัน ศูนย์ถึงหนึ่ง กรัม และให้พลังงาน ห้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ ได้แก่เนื้อปลาช่อน ปลากระพงขาว ปลาทู ปลาเนื้ออ่อน ปลาแซลมอน เนื้อหมูแดง ไก่อ่อน อกไก่ สันในไก่ ปีกไก่อ่อน เนื้อต้นขา น่อง เนื้อไก่ไม่มีหนัง เป็ดย่างไม่มีหนัง เนื้อปูทะเล ไข่ขาวสองฟอง กุ้งน้ำจืดประมาณ สี่ ตัวขนาดกลาง หอยแครง หอยลายประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัว ประเภทที่สอง เนื้อสัตว์ไขมันปานกลาง ให้คาร์โบไฮเดรต ศูนย์ กรัม โปรตีน เจ็ด กรัม ไขมัน ห้า กรัม และให้พลังงาน เจ็ดสิบห้า กิโลแคลอรี่ ได้แก่เนื้อบดไม่ติดมัน ซี่โครงหมูติดมันเล็กน้อย ไก่อ่อน เนื้อ หนังเป็ด หมูย่างไม่มีมัน ไก่ทอด เป็ดย่างไม่มีหนัง ไข่ไก่หรือไข่เป็ดหนึ่งฟอง เครื่องในสัตว์ ประเภทที่สาม เนื้อสัตว์ไขมันสูง ให้คาร์โบไฮเดรต ศูนย์ กรัม โปรตีน เจ็ด กรัม ไขมัน แปด กรัม และให้พลังงาน หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ ซี่โครงหมูติดมัน หมูบดติดมัน หนังหมู เนื้อวัวติดมัน ปลาสวาย กุนเชียง หมูแผ่น ไส้กรอกหมูหรือไก่ หมูยอ แฮม เบคอน ไส้กรอกอีสาน แหนม ต่อมาจะเป็นในหมวดของผักกันนะครับ ผักหนึ่งส่วนคือผักสดสองทัพพี หรือผักสุกหนึ่งทัพพี ให้พลังงานแตกต่างกัน จัดออกเป็นสองประเภท ได้แก่ ประเภทก ให้พลังงานต่ำมาก ไม่จำเป็นต้องนำมาคิดพลังงาน อันได้แก่มะเขือยาว ผักกาดขาว ผักกาดหอม ผักชีหอม แตงกวา มะเขือพวง ผักบุ้ง ฟักเขียว มะเขือเทศ มะเขือเปราะ ผักกาดกวางตุ้ง ใบโหระพา ใบกระเพรา ใบสะระแหน่ และต้นหอมครับ ต่อมาจะเป็นผักประเภทขอไข่นะครับผมให้ปริมาณคาร์โบไฮเดรต ห้า กรัม โปรตีน สอง กรัม ไขมัน หนึ่ง กรัม และพลังงาน ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยมะระยอดชะอมดอกกะหล่ำ มะละกอฟักทองแครอทคะน้า เห็ดฟางถั่วงอกถั่วฝักยาวหอมใหญ่ หัวผักกาดขาวหน่อไม้ฝรั่ง ถั่วพูหน่อไม้บรอกโคลี ข้าวโพดอ่อนและถั่วลันเตาครับ ในส่วนของหน้าต่อมานะครับ ก็จะเป็นผักประเภทขอไข่เช่นกันครับ ประกอบด้วยพริกหวานสะเดาเห็ดหูหนูดอกขจรมันแก้ว เห็ดลมหลวงยอดกระถินใบมะขามอ่อนใบชะพลู ผักกระเฉดยอดดอกแคใบขี้เหล็กมะรุมเห็ดโคนยอดตำลึงและสุดท้ายคือกะหล่ำปลีครับ ในส่วนของผลไม้นะครับผมสามารถกินได้หนึ่งส่วนต่อมื้อนะครับผมผลไม้ที่กินได้สองผลหรือสองชิ้นต่อมื้อนะครับได้แก่ขนุนมะขามหวานส้มโอ ผลไม้ที่กินได้สี่ผลต่อมื้อนะครับได้แก่มังคุดเงาะและพุทราครับผลไม้ที่กินได้ ห้าถึงหก ผลต่อมื้อนะครับได้แก่ลองกองลิ้นจี่และลำไยครับต่อมาจะเป็นผลไม้ที่กินได้ หกถึงแปด ชิ้นต่อมื้อนะครับได้แก่แตงโมสับปะรดและก็มะละกอสุกครับผมต่อมาจะเป็นผลไม้ที่สามารถกินได้หนึ่งต่อสองผลต่อมื้อนะครับได้แก่กล้วยหอมฝรั่งผลกลางแก้วมังกรและก็มะม่วงทั้งสุกและดิบนะครับ ต่อมาจะเป็นผลไม้ที่กินได้หนึ่งผลต่อมื้อนะครับได้แก่กล้วยน้ำว้าแอปเปิลผลเล็กส้มผลใหญ่แล้วก็ทุเรียนเม็ดเล็กนะครับ ในส่วนของหมวดไขมันนะครับผมไขมันหนึ่งส่วนคือไขมันหรือน้ำมันที่มีน้ำหนักห้ากรัมหรือหนึ่งช้อนชานั่นเอง ให้คาร์โบไฮเดรตศูนย์กรัม โปรตีนศูนย์กรัม ไขมันห้ากรัม และให้พลังงานสี่สิบห้ากิโลแคลอรี่ครับ โดยไขมันแต่ละชนิดนั้นให้กรดไขมันแตกต่างกัน แบ่งตามประเภทของกรดไขมันดังต่อไปนี้ครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มไขมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวได้แก่ น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วลิสง เนยถั่วลิสง สองช้อนชา งาหนึ่งช้อนโต๊ะ ถั่วลิสง สิบเม็ด เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หกเม็ด และถั่วอัลมอนด์ หกเม็ดครับ ไขมันประเภทที่สองนะครับ คือกลุ่มไขมันมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งนะครับผม ประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันดอกคำฝอย น้ำสลัด หนึ่งช้อนโต๊ะ มายองเนส หนึ่งช้อนโต๊ะ เมล็ดดอกทานตะวัน หนึ่งช้อนโต๊ะ และเมล็ดฟักทอง หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ไขมันประเภทที่สามนะครับผมได้แก่กลุ่มไขมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวนะครับ ได้แก่ น้ำมันหมู หนึ่งช้อนชา น้ำมันไก่ หนึ่งช้อนชา เบคอน หนึ่งชิ้น ครีมนมสด สองช้อนโต๊ะ มะพร้าวขูด สองช้อนโต๊ะ กะทิ หนึ่งช้อนโต๊ะ เนยขาว หนึ่งช้อนชา เนยสด หนึ่งช้อนชาครับ หมายเหตุกันสักเล็กน้อยนะครับผมควรเลือกใช้น้ำมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวดีกว่าชนิดที่อิ่มตัวนะครับ ไขมันและน้ำมันทุกชนิดนะครับให้พลังงานสูง ควรจำกัดปริมาณการบริโภค ถั่วเปลือกแข็งหรือเมล็ดพืช มีใยอาหาร โปรตีนมีปริมาณเล็กน้อย ขณะเดียวกันมีไขมันสูงด้วย ควรระวังในการบริโภคครับ เบคอนและเนย ถ้าบริโภคเล็กน้อยให้คิดเป็นส่วนของไขมัน แต่ถ้าบริโภคในปริมาณมาก ให้คิดเป็นส่วนของเนื้อสัตว์ไขมันสูงครับ หมวดสุดท้ายนะครับ ได้แก่หมวดนมนั่นเอง นมหนึ่งส่วนนะครับ ปริมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร หากเป็นนมจืดนะครับ ผมจะให้คาร์โบไฮเดรต สิบสอง กรัม โปรตีน แปด กรัม ไขมัน ศูนย์ถึงหนึ่ง กรัม และพลังงาน เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ นมพร่องมันเนยนะครับ คาร์โบไฮเดรต สิบสอง กรัม โปรตีน แปด กรัม ไขมัน ห้า กรัม พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ครับ สุดท้ายนะครับ นมหวานให้คาร์โบไฮเดรต สิบสอง กรัม โปรตีน แปด กรัม ไขมัน แปด กรัม พลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ครับ มาถึงกันในส่วนของโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงนะครับ การปรับพฤติกรรมสำหรับการควบคุมความดันโลหิตประกอบด้วยอาหาร การออกกำลังกาย การควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ การหลีกเลี่ยงความเครียด การหยุดหรือลดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ และนี่นะครับจะเป็นการลดความดันโลหิตสูงด้วย Dash Diet นะครับ อาหาร Dash Diet นะครับ คือแนวทางการบริโภคอาหารเพื่อหยุดความดันโลหิตสูง โดยเน้นการบริโภคผักผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี ผลิตภัณฑ์นมไขมันต่ำ ถั่วเมล็ดพืช และปลา โดยจำกัดปริมาณโซเดียม ไขมันอิ่มตัวและน้ำตาล โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ข้าวแป้งและธัญพืชต่างๆนะครับ ไม่ขัดสี หกถึงแปด ส่วน บริโภคต่อวัน หรือปริมาณ หกถึงแปด ทัพพีต่อวัน เพื่อเพิ่มการรับประทานใยอาหารที่ช่วยการขับถ่าย และลดความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ผักหลากหลายชนิดอย่างน้อย ห้า สี สี่ถึงห้า ส่วนบริโภคต่อวัน หรือประมาณ สี่ถึงห้า ทัพพีต่อวัน ผลไม้ สี่ถึงห้า ส่วนบริโภคต่อวัน โดยหนึ่งส่วนของผลไม้มีขนาดไม่เท่ากัน แบ่งตามขนาดดังนี้ ผลไม้ลูกเท่ากำปั้นหนึ่งลูก คือหนึ่งส่วน ได้แก่ส้ม แอปเปิ้ล สาลี่ ผลไม้ที่เป็นชิ้นคำ หกถึงแปด ชิ้นคำ คือหนึ่งส่วน ได้แก่ สับปะรด แคนตาลูป แตงโม เป็นต้น ควรหลีกเลี่ยงผักและผลไม้กระป๋อง หรือผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เนื้อสัตว์ไขมันต่ำ หก ส่วน บริโภคต่อวัน หรือประมาณ สิบสอง ช้อนกินข้าวต่อวัน โดยเลือกเนื้อสัตว์สีขาว เลี่ยงเนื้อสัตว์สีแดง และเนื้อแปรรูปต่างๆ ถั่วเมล็ดแห้งชนิดต่างๆ สี่ถึงห้า ส่วนบริโภคต่อสัปดาห์ หรือประมาณ สี่ถึงห้า กำมือต่อสัปดาห์ นมและผลิตภัณฑ์จากนม เลือกชนิดที่ไขมันต่ำ สองถึงสาม ส่วนบริโภคต่อวัน หรือ สองถึงสาม แก้วต่อวันนั่นเอง อาหารหวานชนิดต่างๆ ไม่เกิน ห้า ส่วนบริโภคต่อสัปดาห์ หรือน้ำตาลไม่เกิน หก ช้อนชาต่อวัน แนะนำให้รับประทานนานๆครั้ง และสามารถใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลในการปรุงประกอบอาหารได้บ้าง น้ำมันไม่เกิน หก ช้อนชาต่อวัน และเลือกรับประทานอาหารเมนูไขมันต่ำ แนะนำให้ใช้รสเปรี้ยว เครื่องเทศ และสมุนไพรต่างๆ ในการเสริมรสชาติอาหารให้เด่นขึ้น แทนการใช้เกลือหรือเครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูง ผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูง ควรจะลดการกินอาหารที่มีรสเค็มและปริมาณโซเดียมสูง เช่นน้ำปลา ซอส ซีอิ๊ว ผงชูรส ผงปรุงรสต่างๆ รวมถึงอาหารตากแห้ง อาหารสำเร็จรูป และอาหารหมักดอง ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสหวาน เช่น ขนมหวาน ไอศกรีม เค้ก อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงรสชนิดต่างๆ ควรกินเกลือไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อวัน หรือน้ำปลาไม่เกิน สี่ ช้อนชาต่อวัน ทางเลือกในการใช้เครื่องปรุงรสเพื่อสุขภาพ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการลดปริมาณโซเดียมลง เพื่อให้เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการควบคุมปริมาณโซเดียมในอาหาร เปรียบเทียบปริมาณน้ำตาลและปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงรสจะเห็นได้ว่า ปริมาณน้ำตาลและปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงรสแตกต่างกัน โภชนาการดีชีวีมีสุข สวัสดีครับ